นี่ได้พี่เนี่ย เอาพี่จับไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บอ่าโอเคพอดีขออนุญาตนะพี่นะ นี่เราจะมีข้อความเข้า
ใครทำให้
ก็จะไม่สามารถลงได้อีก
ว่าเราได้แจกแล้ว
ลุงเสร็จหรือยัง
คนละคำ
เดี๋ยวมันจะมี
จราจรเข้ามา
มันมันจะมี
โอเค
เรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใครยังไม่ลงทะเบียน
ใครยังไม่ลงใครยังไม่ลง
ใครยังไม่ลงทะเบียน
หยิบหยิบโอนึง
สีน้ำเงินไอ้เจ๊หนู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตามบัตรเนี่ย มันยังเหลืออีกเยอะ
ห้าร้อย
ซ้อนด้วยเหรอ
แล้วก็แจกแล้ว
เพราะยังไงเราไม่ใส่เราก็โดนจับอยู่แล้ว เดี๋ยวไปบอกอีน้องหน่อย เอ๊ะเรายังไม่ใส่เลยไหมเนี่ยขอไปก่อนแป๊บเดียว
นะครับเดี๋ยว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 หมดเราวันนี้เราจะใช้จำนวนจำนวนเท่านี้ ให้ได้ทุกคนก่อนให้ได้ทุกคนก่อนเท่านี้ก่อนเสื้อวินออกครับ
ยังค่ะอันนี้ของลุงละใบอันนี้ของ
เอาคนละใบไม่ใช่นะเดี๋ยวมือมัดเลย
ไม่ได้ต้องตามคิว เออ รับระบาดนะครับ
กินเอากินเอา
เดี๋ยวหนึ่งใบหนึ่งสองใบ
อ่าโอเคระบบกันเนาะโอเคครับผม
เอาเอาเอาเดินตามกันมาเดินตามกันมาครับมารับมารับหมวกเดินตามกันมาแต่เมื่อกี้นี่เดี๋ยวผมเก็บลูกไว้ใหม่ลูกนึง ครับเดี๋ยวเราเอาเข้าแถวเหมือนเดิมนะครับไปเหมือนเดิมก่อนเราจะเก็บภาพไว้อีกรูปภาพหนึ่ง อ่าขอขอสวมหมวกสวมหมวกเลยครับคนที่ได้แล้วสวมหมวก
ค่ะ